หน้าไหนครับ อ่านี้ป่ะการบ้าน อ่า เริ่มต้น
ออี ออีอีกออากาตออีตีงออูงูอีกาตีงู
ครับ
ออาอาพออาพาตออาตามออามา
อ่ะเร็วอ่ะต่อดิลูก
อาพา ตามา
ครับ
ดออูดู ลออูลูปออูปู ดู
รู
รู
อะไรอะ
ร
รูอะไรคูรับ
รูปู
อืม รูปู้เหรอ
รูปู
ใช่เหรอ ครูให้อ่านอย่างนี้เหรอ
นะครับแต่ก็ไม่ได้อ่านนี้ก็แค่รูปู
ดูรูปู
ดูรูปู
ครับ ครูให้อ่านแค่นี้ใช่ไหม อ๋อ อ่านได้แค่นี้ หรืออ่านได้อีกไหม ไม่ได้จริงๆเหรอ
ครูให้อ่าน
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เคยอ่านไหม
เดี๋ยวคุณครูให้
อันนี้มันเคยอ่านหรือยังอ่ะ ลองดูสิ
ตออาตาดออูดูออูหูรออาลา
อืม อืม
ตาดูหูลา
เออ อืม เออ
ก็อ่านเป็น
เออ
รออูลู
หืออันนี้มันหออูหู
หออูหูรออาลา
มออีมี
มออีมีดอ
อันนี้เลย
รอรออูรู
อืม อ่านว่าอะไรอ่ะ
อืม อูลา
มี
อ
หูลา
ูลามีรู
อืม <laughs>
เราอูรูอันนี้อ่านแล้ว
เออ อ่านแล้วนี่นา
อันนี้
จบยัง การบ้านจบยัง
งั้นต้องอ่านถึงอันนี้ก่อนก็อ่าน
หูอ่านถึงเลยเหรอ
ใช่ก็อ่านเป็น
อ่าได้ได้ได้จ้ะ
รออาลาดออูดูงออู
อืม
ลาดูรู ลาดูรู
<laughs>
ลาดู งู
ครับ
งออูงูดออูดูปออูปู งูดูปู
อืม
รออูรู
มออีมี
มออีมีงองู รูมีดู
รูมีอะไรครับ
รูมีปู
เฮ้ย
รูมีงู
ถูกต้อง
รูมีง
<laughs> อืม
ู ตออาตา ตออีตีงออูงู
อืม
ตาตีงู ออาอา
ถออูถู
ทออูถู ขออาขา
อืม
อาถูขา
อืม
ดออูดู
<laughs> ดออูดูแล้วก็อะไรดออีดี
ดออีดีดออีดีดูดีดู
เออดูดีดี
ดูดีดี
<laughs>
ดูดีดี
ครับ
ตอนี่อะไรยัง
อ่านแล้วลูกบรรทัดสุดท้ายแล้วครับ
นี่
อันอันนี้บรรทัดสุดท้ายแล้วเออ
นี่ ยออายายออายา โถ
ทออาทาไม่ใช่เหรอลูก
ทออาทา
อืมฟออีฝี
ฟออีฝี ยาถูฝี
<laughs>
ยาถูฝี
ยาทาฝี
ยาทาฝี
ครับ
ตออาตาชออีชี
อุ้ยสระอูไม่ใช่เหรอ
ทออูถู
<laughs>
ตออูตด
ไม่ใช่ชออูช
ชูออูชูปออูปู
อืม
ตาชูป
อื
ู
ม
นี่
ครับอันนี้อะไรนะ วาย นออันนา
โนอานา
มออีมี
มออีมีปออูปู
อืม
นามีปู
จบยัง จบแล้วครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายยัง เจอกันใหม่นะ
เช่นไหมครับผมสวัสดีครับ